ชอบอย่างที่โทนี่พูดนะชอบ
พูดครับไม่รู้อะ แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับอ่ะชอบก็ได้
คนเขาต้องการแบบอึดทนทานอะ
ครับว่าไงครับว่าไงครับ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 อย่างเงี้ยแล้วคนดูมาหลอก
ทานเหมือนเดิมอ่ะดิ
เก่งพูดครับไม่รู้
กูให้กูพูดกูก็ไม่รู้ไอ้พลมันพูด
せーのでもそうなっちゃダメ、もうそうなっちゃんほら
อ๋อ คือผมมาแอบดูพี่เฉินเว้ยช็อตเนี้ย
せーのでも
เนี่ยแต่กลายเป็นโทนี่อยู่ด้วยมันเลยกลายเป็นแบบโอเคโอเค
そうなっちゃ。
โอเคเกียร์โทนี่ใช่ไหมต้องพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหม เกียร์ โหขึ้นอันแรกเลยเว้ย ยอดนิยม หรือจะดูวิดีโองั้นค่อยๆดูไปเลยไหม แหมเดี๋ยวค่อยจุดขอบคุณ10ดวงครับ ขอบคุณครับขอบคุณชื่อออตี้ออดี้เหรอขอบคุณครับ35ดวงนะครับ thank you นะครับ 3M แล้วมันดูยังไงอะว่ากี่ M ผมไม่รู้อะ มันดูไม่ได้อะ ดูไงอะ ขอบคุณ10ดวงครับ พี่เฟิร์สพรุ่งนี้แป้งจะกด sub ได้เลยครับขอบคุณครับน้องแป้งขอบคุณน้องพี่อีก10ดวงครับ อยากกินหมูกระทะริมสระแบบเหงาๆ ขอบคุณชนะพงษ์นะครับสำหรับ supporter เดือนแรก thank you for supporter นะครับขอบคุณน้องแป้งอีก10ดวงนะฮะ เอาใหม่เมื่อกี้พิมพ์ผิดได้เลยครับน้องแป้งขอบคุณครับ เขินเหรอ จะเอาจอใหญ่หรือจอเล็ก คือจะเอาจอดู เนี่ยจะเอาจอนี้หรือว่าจอเล่น เอาไง อ๋อกดเข้าไปในคลิปแล้วกดไปที่ แฮชแท็กอีกที อุ้ย3.7 ล้านเลยเหรอ เยอะนะเนี่ย จออะไร คือเห็นนะมันเห็นหมดแหละ จอใหญ่ด้วย ขอบคุณโจอี้50ดวงด้วยนะครับ จอนี้เหรอ สวัสดีครับขอบคุณครับ50ดวงครับขอบคุณครับจากพิยธิดาขอบคุณครับฉันชื่อพี่ขออภัยด้วย พี่หายดียังครับดีขึ้นมากๆครับ
โทนี่
ครับลุง
ไอ้มิเกลบอกมิเกลจะร้อง
แป๊บหนึ่งนะ
แล้วถามแล้วว่าถามเงินข้างในหรือข้างนอก
ทานเหมือนเดิมอ่ะดิ
ทำไมมันเขียน
เก่งพูดครับไม่รู้อะ
พูดนะ
แต่ถ้าเฮีย
โอเค อุ้ย1.8 ล้านเยอะอยู่นะผม
เห็นไหมเห็นไหมคนดูผมมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
ใช่
เดี๋ยวมีของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ40ดวงขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เกียร์สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณจิรายุด้วยนะครับ35ดวงวันนี้ไปหาพี่ไหมครับพี่โอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งครับขอบคุณครับ เหมือนโดนเมินเศร้าอ่ะว่าไงครับในวงแหวน ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มันอ่านไม่ทันอ่ะ ได้ข่าวว่าถ้าถึง 5M ด้าทั้งหลายจะหน้าขาวหมายถึงยังไงจะหน้า เกือบพลิกแล้วออกเฉยอะไรหรออาหลงเปิดกาชายันวะ ขอบคุณอ่าน45ดวงนะครับขอบคุณ45ดวงนะครับขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ เนี่ยจอเนี้ยเอาไหม จอเนี้ยจะได้เห็นชัดด้วยไง ขอปิดขอดูดไว้ แบบนี้ป่ะ อยากให้พี่เกียร์ไปเปย์สาวในแอป Bigo Live จริงๆครับ เขาจ้างไหมอ่ะ เออเขาจ้างไหมอ่ะจ้างก็ไปได้นะ อ่ะเปิดอยู่แล้วขอแบบว่าทำใจแป๊บหนึ่ง ซูปแป๊บหนึ่งดิ ขอบคุณ30ดวงครับสวัสดีครับพี่เฟิร์สเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วขอให้มีความสุขทุกวันนะครับเช่นกันนะครับน้องแบมบี้ขอบคุณครับขอบคุณ10ดวงนะฮะยุทธพลนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเปิดนี่ไง เปิดโอเคแล้วเปิด เปิดโอเคไหมเปิด โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว <coughs> เปิดแล้วนี่ไง ขอบคุณอุมาพร20ดาวขอบคุณ วิภาวณีนะครับขอบคุณ15ดาวด้วย thank you for donation นะครับ ขอบคุณฮะ อ่ะพร้อมนะ เราจะเริ่มจากคลิปไหนเยอะไปหมดเลย เยอะไปหมดเลย เริ่มจากล่างๆแล้วกัน เราต้องดูคอมเมนต์ด้วยไหมหรือไม่ดู เอาสิมันเหมือนเดิมผมว่ามันก็เหมือนเดิมกันอยู่แล้ว ฮะเหมือนเดิมกันอยู่แล้ว เหมือนเดิมกันอยู่แล้วปะ ไม่ดูนะโอเคไม่ดูคอมเมนต์นะ โอเคไม่ดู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 คอมเมนต์โอเค ดูแต่คลิปเริ่มในคลิปแรกเลยแล้วกันนะครับ FC ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จริงเหรอ
เกินไปนะ
สายวายสายวายสายวายเขาชอบกัน
ใช่ เกินไปแล้วนะ อย่า
ของจริง ชอบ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 แต่คนชอบ
กูงงเลยเฮียเข้าไปเป็นล้านเลยพ้นนี่
เยอะจริง
อันนี้เสียงผมนี่ ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
ใครเป็นคนนั้นเดียวใครเป็นคนริเริ่มดีกว่า
โอ้โห เย็ดแค่ดูเพลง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  ดูเพลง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 นี่ดูเพลง ดูเพลงดูเพลง ฮัลโหลว่าไงพล
เราพี่
นี่มีขอบคุณโลกนี้ด้วยขอบคุณโลกนี้ด้วยขอบคุณขิงนะ gift sub เดือนหนึ่งนะครับเอ้ย gift sub หนึ่ง gift sub ขอบคุณครับขิง แม่ อ่ะ นี่ต่อ
เงินข้างในหรือนอก
เงิน
แล้วถามแล้วว่าถามเงินข้างในหรือนอก
เงินไหนถ้าเงินนอกมันใช้ไม่หมดนะบอกให้ <laughs> แซวเล่นนะดิ แซว น่ารัก <laughs> ขอบคุณ20ดวงฮะทิติรัตน์นะขอบคุณเต้ย35ดวงด้วยนะฮะ thank you for donation นะขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เฟิร์สบอกรักแป้งหน่อยขอบคุณสำหรับต้องบอกรักแป้งเหรอรักนะครับน้องแป้ง love love นะฮะขอบคุณสำหรับ donation love love อ่ะค่อยๆ
ใช่ลูกใช่
ครับ
ไอ้มิเกลบอกมิเกลจะร้องเพลงเดี๋ยวไม่มีคนฟัง
ฮะ
ไหนไม่เกลโชว์
ก่อนจะร้องให้มันพูดชัดก่อน
ไม่ช้า
ใช่ลูกใช่ ใช่ลูกใช่
ใช่
โทนี่
ก่อนจะร้องพูดไม่ชัดเลย
ไอ้มิเกลบอกมิเกลจะร้องเพลงเดี๋ยวไม่มีคนฟัง
ฮะ
ไหนไม่เกลโชว์
ก่อนจะร้องให้มันพูดชัดก่อน
ไม่ช้าเลย
ใช่ลูกใช่ ใช่ลูก
ไหนมันก็ยังไม่มี moment อะไรแบบน่ารักน่ารักเลย ดูนี่ต่อ
เหมือนเดิมมาดิ
ถ้าเห็นพูดครับไม่รู้แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับ
คนเขาต้องการ
กูว่าแล้วมาจากไหนไอ้เหี้ยที่คนดูมาแบบส่งดาวแล้วบอกว่าพี่เฟิร์สพูดครับหน่อย แล้วกูพูดด้วยวันนั้นถ้าจะไม่ผิด
ไม่แล้ว
แล้ววันนั้นผมพูดด้วย นี่ครับ นี่ ไหนดูซิ น่ารักอันนี้คือสายวายตัวจริงเลยเหรอ เออ ดี ดูดิมีแต่พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ เอ้ย
ได้ดีครับพี่น่ารักจัง
<laughs> ไอ้ ตอนแรกมันจะไม่หวานอะไรมากหรอกมันหวานเพราะเพลงเนี่ย มันหวานเพราะเพลงขอบคุณ50ดวงครับโซเฟียนะฮะขอบคุณครับ thank you for donation นะครับขอบคุณครับ love love คนนี้ผมจองแล้วขอบคุณ10ดวงครับ ขอบคุณนะครับความประสาท มันน่ารักตรงมันน่ารักตรงไอ้เนี่ยแหละตรงเพลงเนี่ยแหละ เออมันน่ารักตรงเพลงเนี่ย ถูกปะ ขอบคุณ50ดวงครับขอบคุณครับธนพัฒน์ขอบคุณครับ อี มันไม่ได้จะกินเอ้ยมี โอ้โห ยังขนาดคอมเมนต์ยังเอามาทำอีกเหรอ <laughs> เออเว้ย เออเว้ย เฮ้ยขอบคุณนะครับ100ดาวนะครับพิมพ์มาดานะครับเขินนายเฮียสวัสดีครับขอบคุณครับพากูไปต่อไปลีดเดอร์ขอบคุณดิ้ง50ดวงเพื่อนได้เดี๋ยวว่ากันเพื่อน ช่วงตามใจอ่ะ เดี๋ยวนี่เนี่ย
ยังไม่ถึงเวลาครับ ป้าบอกรักมาโทนี่ให้ฟังหน่อยยังไม่ถึงเวลาครับ
ยังไม่ถึงเวลานะครับ
ไม่ต้องมาคุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ
ถูกครับคุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกไม่ได้นะครับเข้าใจไหม ไม่ได้นะครับ
ป้าบอกรักมาโทนี่ ยังไม่ถึงเวลาครับ
ขอบคุณนะครับ 21ดวงนะที่ดีรัตน์นะครับ
ไม่ต้องมาคุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ
โอ้โหทุกช็อตเลยว่ะตอนนี้ทำอะไรก็คือแบบลง TikTok หมดอ่ะ อันนี้ไม่น่ามีอะไรปะ
ถ้าเฮียเกียร์เสียใจเหรอจะเป็นผมเนี่ยที่ปลอบก็ถ้าเฮียเกียร์ไม่มีใครเฮียเกียร์ก็มีผมไง
เออ เออเออ ขอบคุณวสิน18ดวงครับขอบคุณ50ดวงแอมเยียสมิธด้วยครับ ขอบคุณ donation นะครับ
ถ้าเฮียเกียร์เสียใจเหรอจะเป็นผมเนี่ยที่ปลอบก็ถ้าเฮียเกียร์ไม่มีใครเฮียเกียร์ก็มีผมไง
ทำไมสาวเยอะจัง อ่า มีคนห่วงละหนึ่ง <laughs> เออเว้ย เขาเล่นกันทุกช็อตเลยอะ เนี่ยมันเป็นเพราะฟิลเตอร์เนี่ย เป็นเพราะฟิลเตอร์กับไอเนี่ยกับเพลงเนี่ย เออขอบคุณอ่านนะครับ100ดวงนะครับขอบคุณ25ดวงน่ารักชะมุดเลยธนัทนะครับธนพัฒน์นะฮะ ยิ่งดู ยิ้มหุบไม่ได้เลย เออ เออ คือทำอะไรกับโทนี่คือผมก็เป็นอย่างนี้กับโทนี่มานานแล้วปะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ สีสุกันนะฮะสีสุคุณเหรอคิมิโนโตะขอบคุณ60ดวงครับ นี่เป็นมานานแล้วก็ใช่ผมก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วปะ หรือว่าไง ขอบคุณนะฮะวราเฟิร์นนะฮะขอบคุณนะฮะการครับลุงขอบคุณ100ดวงด้วยครับ ขอบคุณ50ดวงนะครับเป็นมิกานะครับ ขอบคุณครับ อ่ะดูเรื่อยๆอ่ะมีนี่
Being cool, just like a breeze. I be say like a sneeze.
ลิขสิทธิ์มัน
My jewelry cool, just
โอเคอันนี้ รูป OC นะครับ จะดูโมเมนต์ไงนี่มี สักรอบอ่ะ ยิ้มแบบเอ็นดู <laughs> อ๋ออมน้ำ ตอนนั้นคืออมน้ำ อ๋ออันนี้เหรอ
อุ้ยเนี่ยถ้าเป็นเดลเกลจะขึ้นคันนี้ไปเลย
โอ้โหใครขับมาจอดเนี่ย
เนี่ยถ้าเป็นเกลเกลจะขึ้นคันนี้ฮะบ้า
แล้วใครให้ขึ้นน่ะ
บ้าบ้า
มันจะขึ้นรถผู้ชายมั่วตัวมานี่ดิ
ไม่ได้
ไม่ได้ พี่แต่ว่าตอนนี้พี่ถอย
ขึ้นรถผู้ชายมั่ว
พี่ถอยรถก่อน
ไม่ใช่แบบไหม
ตัว
แต่ตอนนี้พี่ถอยก่อนจะถ่าย TikTok ตรงนี้
ขอบคุณ 50 ดวงนะที่บดีนะที่บดีขอบคุณมิกาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ดู
ขึ้นรถผู้ชายมั่วตัวเป็นเกลจะขึ้นคันนี้เหรอ
วันนี้ไม่น่าได้ถ่ายแล้ว TikTok
พี่จะไปเล่น PUBG M ไหมคะถ้าไปนี่รอเลยนะทางนี้ขอบคุณ15ดวงมีผมมีต้องไปเล่น PUBG M ด้วย
บ้าไม่เอาเน็กไทมา
แต่ว่ายังไม่ได้โหลดเลย <laughs> เล่นไม่เป็นแน่เลยอ่ะ
เจอตัวแม่เต็มเต็ม โอ้ยเด้งเด้งเจอตัวแม่เต็มเต็ม
<laughs> นิดเดียวก็เอาเหรอ นิดเดียวก็เอาเหรอ เออนิดเดียวก็เอาเหรอ คือ เออ เออ คือนิดเดียวก็เอาเหรอ คือผมพูดอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยคือแบบจะเดินไป TikTok ทุกคำพูดแน่เลย เออ เออน่ารักน่ารักโอ้ <laughs> ว่า นิดนึงนิดนึงวันนี้เล่นเฟสวันนี้ไม่มีเฟสครับผมต้องรอให้เขาเล่นจบก่อน มีอีกไหมอะเนี่ยมีนี่
My baby if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหน If you wanna be my baby.
อันนี้สัมภาษณ์คุยโม้หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม ยอดนิยมอ๋อยอดนิยมโอเคโอเคยอดนิยม ยอดนิยม เนี่ยก็ยอดนิยม นี่ผมเปิดยอดนิยมทั้งนั้นเลย ยอดนิยมเยอะมากครับ โมเมนต์ขอบคุณ30ดวงนะครับบางทียุ้ยก็คิดถึงนะขอบคุณครับ พี่ไลฟ์คุย IG บ้างสิ ทำไมอะไลฟ์ในนี้มันต่างกับ IG ตรงไหนอะที่ก็ไลฟ์เหมือนกันนะ
หวัดดี เบล
สวัสดีเบลอ๋อ
โอ้ยเอาเต็มแรงเลยเมื่อกี้โดนยิงเกือบตายแล้วโดนนี่ไม่หลับแล้วโดนซี่โครงนี้เรียบร้อยแล้วได้แล้ว
หวัดดี
อะไรอ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะ อ๋อพี่แบงค์ทักเลยจะโดนเตะอย่างนี้เหรออ๋อโยโกะขอบคุณครับ50ดวงครับ เผื่ออยากเล่นฟิลเตอร์ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มีกูมีมึงมีกูมีมึงมีกูแค่นี้แหละ
ตอนไหนวะ ตอนไหนวะมีกูมีมึงมีกูมีมึงมีกูมีมึง ตอนไหนอะ ตอนไหนวะ จำไม่ได้อ่ะ ตอนไหนวะ
เขาเฝ้าแต่มองตาห่างต้องว่าสองว่า
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคนดู เหมือนเดิม มินี่
อุ้ย ดูพ่อดูดิพ่อดูที่หนึ่งมาม่าหนูที่สองอ่ะ
พ่ อดูที่หนึ่ง อ๋อพ่อกับแม่ที่หนึ่งที่สอง
22 คิว
อ๋อตอนการแข่งวาโล จำไม่ได้
พ่อหนูค่ะพ่อหนู พ่อหนูเอง
<laughs> พ่อหนูเอง
พ่อหนู พ่อกับแม่หนูพอดีเลยเห็นไหม
<laughs> พ่อกับแม่หนู <laughs> เออพ่อกับแม่หนูเหรอ
ทั้งพ่อทั้งแม่หนูนี่โหดจริงๆ
แล้วจบลงไปแล้วนะครับ
พ่อกับแม่หนูโอเคพ่อกับแม่หนู
And I got you, boo. And you know they got nothing on you.
โอ้โห อีหี เขาตัดไม่เอาทรงเลยอ่ะเขาตัดแบบดูดิ
จังว่าเปิดผ้ากังแจ้งสว่างนิรันดรไอ้ฮัก
เฮ้ยตอนนี้แบบดูไอ้นี่มากเลยนะดูหน้าใสกิ๊กเลยนะ
เจ้าหลายอยากสิเป็นคู่ซ้อนนอนกอดทุกเศร้าคำนอนนำทุกเศร้าแล
ขอบคุณ Dream ด้วยนะฮะสศิสยานะครับขอบคุณ 30ดวง Thank you for donation นะครับ
จังว่าเปิดผ้ากังแจ้งสว่างนิรันดรไอ้ฮักเจ้าหลายอยากสิเป็นคู่ซ้อนนอนกอดทุกเศร้าคำนอนนำทุกเศร้าแล
ขอบคุณมากๆครับ อ๋ออันนี้วิ่งวิ่งไอ้นี่กัน อันนี้เพลงอะไรชนนะพาเลยาอันนี้ก็ชื่อเพลงอะไรคนดู โอ้โห มันเอาทุกช็อตเลยแป๊บนึง สวัสดีครับ อ๋อนี่คือพลสายผม โอ้จับมือจับมือจับมือ อันนี้หยิบน้ำให้ จอร์จซาร่า โอ้โหสรรหารวมคลิปจริงๆนี่ครับ เอ้ยคลิปเดียว
บ้านต้นไม้เยอะๆมีหมู่บ้าน
ต้องสี่ห้องนอนด้วยใช่ไหม
สี่ห้องนอน
ต้องสี่ห้องนอนเพราะว่า
ใช่
ขอบคุณนะฮะ50ดวงนะฮะ เอ้ยเอาเพจนี้สาวเยอะเขาเลยสวัสดีครับพี่อเล็กใช่ป่ะพี่อเล็กอ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ยสาวไม่เยอะพี่ไม่มีเยอะไม่มีเยอะ ไม่เขาอะไรของกูมาลงวะเนี่ย
ใช่
กำลังอยากได้เป็นโซนไหนจะแบ่งยังไงบ้างไหนลอง
ก็สี่ห้องนอนคือมันจะเป็นชั้น3ไอ้ชั้น2 ชั้น2 อ่ะจะมี3ห้องนอน
จำไม่ได้แล้ว นะแดก
ทีนี้ข้างล่างเป็น 1ห้องนอนก็คือจะให้แม่เลย
อ๋อคือเขาจะต้องเดินขึ้นเดินลง
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าเผื่อ
ใครดีใครดีใครดี
ไอ้ชั้น2 ชั้น 2อ่ะจะมี3ห้องนอน
ใครดี ใครดีใครดีใครดี ไอ้ใครดีใครดี ใครดี ใครดีใครดีใครดี
ทีนี้ข้างล่างเป็น1ห้องนอนก็คือจะให้แม่เลย
อ๋อคือเขาจะต้องเดินขึ้น
ใช่
เออเออเออ เออเว้ย ขอบคุณสายฟ้า100ดวงนะฮะ thank you for donation นะครับขอบคุณครับ thank you for supporter นะฮะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ <laughs> จำรสชาติไม่ได้อ่ะ
ลงถูกต้องเพราะว่าเผื่อ
จำรสชาติไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
กันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 
รสชาติเป็นไงไหนพูดสิไม่รู้เหรอเขา30 ดวงครับเป็นมิก้าคุณ30 ดวงครับ มันอร่อยไหม ไม่เดี๋ยว จำไม่ได้แล้ว อย่าไปนี่จำไม่ได้แล้ว นะครับดูไปแล้วอ่ะดูอันที่ยังไม่ดูเนาะ
ชอบหญิงพูดครับเหรอ
มันอยู่ไม่อึดทนทานเหมือนเดิมเลย
ถ้าหญิงพูดครับไม่รู้อะ แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับอะ
คนเขาต้องการแบบอึดทนทาน
ชอบเลยชอบเลย
เออชอบแบบชอบอย่างที่โทนี่พูดอะชอบ
พูดครับไม่รู้อะ แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับอะ
คนเขาต้องการแบบอึดทนทาน
ครับว่าไงครับว่าไงครับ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 อย่างเงี้ยแล้วคนดูมาหลอกกูให้กูพูดกูก็ไม่รู้ไอ้พลมันพูด เออ อ๋อ คือผมมาแอบดูพี่เฉินเว้ยช็อตเนี้ย เนี่ยแต่กลายเป็นโทนี่อยู่ด้วยมันเลยกลายเป็นแบบโอเคโอเค หลอกอ่ะคนดูหลอกให้พูดอ่ะ นะทุกคนหลอกให้พูด ไอเราก็ไม่รู้ เหมือนดูแล้วปะวันนั้นน้อง เนี่ยเคยส่งให้ผมดูแล้วปะ เคยดูแล้ววันนี้เคยดูแล้ว โอ เค อันนี้ลูกผม อันนี้ลูกผมลูกสาวผม ดูมาเสื้อลาย อ๋อนี่เหรอทำไม
เสื้อแลกเบอร์โทร ไม่ อย่างเดียวอ่ะที่จะแบบว่าใส่เสื้อผมได้ ต้องได้ใจก่อน
ต้องได้ใจก่อน
ได้ใจแล้วพี่เฟิร์สใส่เสื้อชุดแน่ใส่ได้
เฮ้ยกูใส่ได้อยู่แล้ว
ผมไม่เอาไปที่อื่นต้องมาใส่ต้องอยู่ที่ต้องมาหาผม
อ้าว
ใส่เรื่องนะถึงจะใส่ได้ชุด อ๋อเสื้อแลกเบอร์โทร
อยู่ดีก็ต้องให้ไปหา คือแค่ใส่เสื้อเนี่ยนะ แค่ไปใส่เสื้อ ปุ๊บ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย รอคลิปใหม่ๆอ่ะ มันมีแต่คลิปเดิมๆอ่ะคนดู โอเคดูต่อ ยังจะดูอีกเหรอคนดู
แค่ได้มองเธอจากตรงนี้
ก็มาถึงวันนี้แล้ว 3M แล้วเรียนกวินว่าทุกคนอยู่กันเลยเป็นนานเฟิร์นอยู่กับเกมที่ไปนานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆถึงแม้ว่าสักวันเราจะต่างคนต้องมีครอบครัวครั้งหนึ่งก็เคยสร้างความสุขไม่ทำอะไรสุขเช่นกันแล้วก็เรือลำนี้อยู่กับ100M 1B และอีกยาวไกลไม่มีวันพังแน่นอนทั้งน่ารักและแข็งแรงด้วยเราคนหนึ่งที่แทบจะไม่คิดว่าถึงทุกวันนี้ถ้ามีใครทำเรือพังเราคงเสียใจมากไม่ยอมด้วยแต่รับรองว่าจะไม่มี คนนั้นแน่นอน อยู่กันไปนานๆนะลิงกินโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ที่ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ support กันก็ ไม่มีใครทำพังอยู่แล้วครับ ตามนั้น ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ